สอนวิธีทำร้านค้าสุ่มผลปีศาจโดยจะมี dummy ที่เราได้ใช้จากตอนสร้าง NPC ใครที่ยังไม่รับชมตอนเก่าแวะไปโปรไฟล์และอย่าลืมกดหัวใจและติดตามกันด้วยนะครับ เริ่ม ขั้นแรกสร้างสคริปต์ใส่ไว้ใน dummy หรือ NPC ของเรา โดยข้างในนี้มี Screen GUI ร้านค้าที่ลุงพีเตรียมเอาไว้ โดย Screen GUI นี้ก็คือหน้าต่างร้านค้าสุ่มผลปีศาจของเรา โดยองค์ประกอบของมันจะมีเฟรม text button ซึ่งตัว text นี้จะเป็นปุ่มกดสุ่ม ส่วนหน้าต่างโชว์รายการผลปีศาจที่มีให้สุ่มนั้น เราก็จะใช้ scrolling frame และภายในนี้จะมีเฟรมที่บอกรายละเอียดของผลปีศาจอีกที หลังจากที่เราได้ Screen GUI แล้วก็ให้ย้ายไปใส่ในสคริปต์แล้วก็เตรียมเขียนตัวแปรตามหาหน้าต่าง แต่เราจะขาดตัวนี้ไปไม่ได้เลยคือ proximity prompt จะคอยเป็นตัวกลางส่งอีเวนต์ให้กับเรา หลังจากที่เพิ่มเข้าไปแล้วเราก็จะกลับไปในสคริปต์และเขียนตัวแปรของ prompt เพื่อที่จะให้หน้าต่างร้านค้าโผล่มา เราก็จะใช้คำสั่ง clone และ parent ไปที่ player GUI ซึ่งเวลาเข้าไปใกล้ NPC แล้วกดปุ่ม หน้าต่างก็จะปรากฏขึ้นมา ส่วนการสุ่มนั้นเราจะใช้ text button ของเราที่อยู่ข้างในเฟรม จากนั้นก็สร้างตัวแปรใช้งานคือ mouse button one click เมื่อใดที่เรากดปุ่มก็จะทำหน้าที่สุ่มผลเข้ากระเป๋าเรา โดยการสุ่มเราจะสร้างตัวแปร table ที่เก็บรายชื่อผลปีศาจที่มีอยู่ แล้วก็ให้สุ่มจากตัวแปรนั้น ซึ่งจะใช้วิธีเบื้องต้นคือ math.random และใส่ค่า table ของเราไป และถ้าเราไปทดสอบแล้วกดปุ่ม เราก็จะได้ค่านั้นกลับมาอู้สุดยอด เราก็จะเอาค่าที่เราได้มาไปใช้ในการตามหาที่อยู่ผลปีศาจของเรา และโคลนใส่เข้ากระเป๋า เพียงเท่านี้ก็ได้ร้านค้าสุ่มผลแล้ว และแน่นอนอย่าลืมตั้งข้อกำหนดต่างๆ ถ้าเกิดว่ามีการซื้อขายกันด้วยนะครับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นสำหรับร้านค้าสุ่มผลปีศาจอย่าลืมกดหัวใจและติดตามกันด้วยนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็สามารถ request กันมาได้เลยนะครับ แล้วเจอกันบ๊ายบาย